เป็นกรณีที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับนางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุ สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาคดีหลอกขายโทรศัพท์ร้านโฟนหมายมิ้นจนทำให้น้องก้องอายุ สิบสี่ ปีนั้นเครียดและก็เส้นเลือดในสมองนั้นแตก หลังจากนั้นก็ได้เสียชีวิตลง เนื่องจากโอนเงินไปแล้วไม่ได้รับโทรศัพท์ ขณะที่นางสาววิรวรรณบุญประกอบแม่เลี้ยงของพิยดาที่ผ่านมานั้นออกมาปกป้องลูกเลี้ยงอยู่เสมอ และก็ยืนยันว่าพิยดานั้นบริสุทธิ์ ล่าสุดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววิรพันธ์บุญประกอบแม่เลี้ยงของพิยดาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสทางช่องสาม โดยที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการ โดยแม่เลี้ยงนั้นยังคงมั่นใจเหมือนเคยว่าพิยดานั้นไม่ได้โกง และเชื่อว่ามีผู้อยู่เบื้องหลัง ขอให้ตรวจสอบทางบ้านแฟนหนุ่มของพิยดา ส่วนทรัพย์สินเงินทองที่มีมากมายนั้นได้มาจากการค้าขายออนไลน์ ขายเสื้อผ้า และก็เงิน เจ็ดแสน บาทที่ถูกตำรวจยึดไปอายัด เพราะสงสัยว่าเป็นเงินที่พิยดาโกงมานั้น ความจริงแล้วมันเป็นเงินมาจากแอปพลิเคชัน Shopee คนขายของออนไลน์นั้นจะรู้กันดี มีหลักฐานการออนไลน์เข้ามาอยู่แล้ว ส่วนที่เคยบอกว่าจ่ายภาษีไป สี่ ล้านบาทก็ยืนยันว่าเป็นความจริง ขณะที่หนุ่มกรรชัยได้นำคลิปสัมภาษณ์ของพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง ผบช.สอท ที่ระบุว่าไม่เชื่อเรื่องการจ่ายภาษีปีละ สี่ ล้าน เพราะถ้าจ่ายระดับนี้ก็ต้องมีรายได้หลักสิบกว่าล้านเลยทีเดียว เมื่อแม่เลี้ยงได้ฟังแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจ่าย สี่ ล้านจริงๆ ซึ่งพิยดาก็มีเงินมากมายมาจากการค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ แม่เป็นคนทำบัญชีให้ถึงได้รู้ แต่เมื่อหนุ่มกรรชัยถามว่ายอดเงินในบัญชีของพิยดานั้นมีเท่าไหร่ แม่ก็ตอบมาว่ามี เจ็ดพัน บาท เพราะความปกป้องลูกเลี้ยงเต็มที่มาโดยตลอด ทำให้เกิดคำถามว่าแม่เลี้ยงนั้นรู้จักและก็มาอยู่กับครอบครัวของพิยดานานแค่ไหนแล้ว ซึ่งแม่เลี้ยงนั้นบอกว่าเพิ่งมาอยู่กับครอบครัวพิยดาช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่มาสนิทกับพิยดาช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวะนั้นหนุ่มกรรชัยถามขึ้นมาอีกว่าสนิทกันได้ไม่ถึงปี ทำไมเชื่อใจอะไรขนาดนั้น แม่เลี้ยงก็ตอบมาว่าดูออกว่าเด็กคนนี้นั้นเป็นเด็กดี ไม่มีทางโกงใครแน่นอน กระทั่งทางรายการนั้นเปิดเสียงน้องก้องที่ได้คุยโทรศัพท์กับพ่อแม่ช่วงที่เครียดหนัก เพราะว่าถูกโกงเงินซื้อมือถือ น้องพูดไปด้วยแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย บอกว่ารวบรวมหลักฐานไว้แล้วจะเอาไปแจ้งความ จากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามแม่ว่าเห็นหรือว่าเคยได้ยินมาก่อนไหม แม่นั้นส่ายหัวตอบว่าไม่เคย แต่ก็เข้าใจเพราะแม่ก็มีลูกเป็นของตัวเองเหมือนกัน ต่อมาหนุ่มกรรชัยก็ถามว่าถ้าวันหนึ่งลูกแม่เอาเงินไปซื้อของแล้วก็โดนโกงแบบนี้บ้าง แม่จะรู้สึกอย่างไร จังหวะนั้นแม่ก็มีสีหน้าที่เศร้าก่อนจะร้องไห้ออกมาแล้วก็พูดว่าไม่ต้องรอวันหนึ่งหรอกแค่วันที่เห็นคลิปแม่ก็เข้าใจหัวอกความเป็นแม่ที่ต้องสูญเสีย วันที่เห็นคลิปก็รับไม่ได้เหมือนกันช็อตนี้ก็ทำเอาผู้ชมจำนวนมากสงสัยเพราะว่าตอนแรกนั้นบอกว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยฟังแต่สุดท้ายบอกว่าวันนั้นที่เห็นก็เสียใจเหมือนกัน นอกจากนี้หลังจบรายการโหนกระแสชาวเน็ตก็ยังวิจารณ์กันหลายเรื่องรวมถึงการสังเกตว่าแม่กระพริบตาหลายครั้งเวลาพูด รวมถึงมีจังหวะที่หลับตาค้างด้วยซึ่งมากกว่าปกติเหมือนกับคนที่กำลังโกหกอยู่หรือไม่